กรุณาลดเสียงก่อนดูคลิปนี้ มั้ง วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปสปอยโหดเหมือนไปโกรธใครมา เอ๊ะเดี๋ยวชื่อนี้คุ้นๆเหมือนมีคนตั้ง ไม่มี วันนี้เราจะมาดูกันว่า มีอะไรมั่ง นี่ก็จะเป็นฉากที่ G-Man กับเจ้า วิศวกรนั้นคุยกัน แล้วก็มี แอสโต ไม่ใช่ ผมจะเรียกว่าแอสโตไปก่อน นี่แอสโตฉากในตอนที่7ของ part 1นี่มันก็ได้ทำการขว้างเจ้า วิศวกร กอสกิลทอเรตไปใส่ G-Man และก็จะพูดบลาบลาบลาอะไรของมัน ฝั่งสัก15และจีแมนก็จะเริ่มใกล้ยิง ก็จะเริ่มยิงละ เขาก็จะเริ่มยิง นี่ยิงแล้วนี่ แล้วก็ปล่อยเลเซอร์ ไปหาลุงจีเหลี่ยม แล้วก็ได้ทำการใช้เหมือนตะขอในการจับทาง โล่แต่เหมือนมี jetpack ก็เลยดันออกมา ก็เปลี่ยนเป็น มือเหมือนกาวิตี้มั้งนี่ก็ยิง เลเซอร์แอสโตนี่จะเป็นเลเซอร์โดยการขโมยของลุงจีเหลี่ยมมาโดยการ ดูด พลัง เหมือนกับ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ค่อยได้ ที่แรงคำว่าแมนยิงไปใส่และแอสโตก็ ทำการแบบ จับ แล้วก็ทำการเหวี่ยงไปใส่แลนคำว่าแมน ถ้าเป็นแบบเลเซอร์กลมๆอ่ะมันจะยิงแบบเป็นแบบ ไปดูกันเลย และอันนี้มันจะยิงแบบเลเซอร์ นี่ ยิงเลย และลิงจีเหลี่ยมของนี้ก็จะใช้เป็นการ น่าจะลดมั้ง ก็จะเป็น ลุงจีเหลี่ยมจะยิงเป็นแบบเลเซอร์ปกติ แล้วลุงจีเหลี่ยมก็ใส่หน้ากากถอดแว่นแล้วก็ใส่หน้ากาก นี่ก็ได้มีบอมกิบทเลตมา1ตัว2ตัวอีก มาตู้มเป็นแอสโต แล้วก็มาอีก3 4 5ตัวแล้วก็ทำการยิงเลเซอร์ใส่และทำให้จีเหลี่ยมนั้นมีจังหวะในการยิงเลเซอร์ใส่ทำให้แอสโตนั้นจม แล้วก็มีเลือดตรงหน้าของแอสโต พูดอะไรบาบาบาแล้วก็ยิงเลเซอร์ใส่ แล้วก็มาจับเลเซอร์ของลุงจีเหลี่ยมและทำการบินเข้าไปด้านข้างหลังและทำการดึงหน้ากากของจีเหลี่ยมออกมาและทำการจับหัวจีเหลี่ยมและทำการจะใช้ดาบในการตัดเหมือนกับ EP ที่แอสโตทรยศครั้งแรกและลุงจีเหลี่ยมก็เหมือนกับหุ่นยนต์มากซึ่งจะใช้เหมือนคลื่นเสียงซึ่งคลื่นเสียงนี้สามารถทำให้กล้องของ POV Cameraman นั้นหรือ Point of View Cameraman นั้นเป็นสีแดงแบบนี้ได้เลย แปะมากแปะแปะแปะโคตร แอสโตก็แบบโอ้โหขนาดแอสโต ลุงจีเหลี่ยมไม่สามารถทำได้ แบบกระเด็นออกมาเลย ดูกระเด็นออกมาเลย แล้วดูหน้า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 แป๊บนึง ดูหน้านะ ดูหน้ามัน ไม่ใช่นี่ดูหน้ามันโคตรน่ากลัว น่ากลัวอย่างกับผีกำลังคน ดูหน้ามันดูหน้าดูหน้าแล้วมันก็ยิงเลเซอร์แล้วก็เข้าไปใกล้ๆน่าจะลุงจีเหลี่ยมน่าจะเป็นหุ่นยนต์แอสโตก็ทำการ ยิงแปลกๆแล้วทำการอะไรรู้ไหม นี่ซึ่งเหมือนของคุณสไปเดอร์รัน เลยที่ทำแบบนี้คุณสไปเดอร์รันครับ คุณคิดถูกแล้ว คุณโอ้โหเยี่ยม และก็ทำการใช้แบบนี้ไปและลุงจีเหลี่ยมก็ใส่ไฮโลและก็เหมือนกับของคุณสไปเดอร์รัน และลุงจีเหลี่ยมก็ใช้เลเซอร์และแอสโตก็บินไป แล้วลุงจีเหลี่ยมก็หันไปทางนี้แล้วก็ แอสโตก็ผมจากด้านหลังซึ่งจะเห็นว่ามีรอยไฟฟ้าอยู่และลุงจีเหลี่ยมก็สามารถยิงเลเซอร์ออกมาจากตาหรือปืนก็ไม่รู้ น่าจะออกจากปืนและทำการกระแทกแอสโตจนแอสโตปลิวและทำการแอสโตก็ทำการ ดูดซับพลังงานเลเซอร์ของลุงจีเหลี่ยมไปทำการปาใส่ลุงจีเหลี่ยมซึ่งลุงจีเหลี่ยมก็เจ็บอยู่ แล้วเหมือนพูดว่า get up แล้วก็ลุกขึ้น ขนาดหน้าเองแดงเป็นเลือดขนาดนี้ นี่และลุงจีเหลี่ยมก็ทำการเหมือนเอาพลังแกนกลางออกมาแล้วทำการยิงไปใส่แต่แอสโตหลบได้พอมันจะกลับมาก็ นี้โยนใส่ และลุงจีเหลี่ยมก็เหมือนใช้พลังของ Big Computer Man ในหุ่นเวอร์เรนซึ่งสามารถควบคุม จักรกลหรือพวกของที่เป็นเทคโนโลยีได้แต่อันนี้เป็นแบบรุ่นเลเซอร์ ซึ่งดูหน้ายิ้มก็ไม่เหมือนคุณลุงจีเหลี่ยม ตาแดง และมันก็หายไปซึ่งแอสโตก็งงมากและตรงก็มีไฟแล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ติดเหมือนไฟฟ้าพวกนี้ นี่ติดติดติดแนะนำกัน บีบเหมือนหน้าตัวเองโดนควบคุม แล้วลุงจีเหลี่ยมก็ทำหน้าอย่างนี้มันไม่ใช่ Skibidi Toilet นะต้องการแบบโดนควบคุม แขนตัวเองโดนควบคุมและใช้มีดกัน นะ หั่นเลยซึ่งแขนขาดสองข้างแล้วเหมือนว่าจริงๆแล้วแอสโตนั้นมีเครื่องมือโดยการพูด นี่แล้วลุงเจียบดูหน้าเศร้าใจดิ ทำการยิงเลเซอร์ใส่ ซึ่งได้มีอันนี้ยังไม่รู้ว่าชื่อ ในใต้อธิบายยังมีไหม G Toilet Battle Astro ไม่มีชื่อตัวละครนี้ยังไม่นี่ยิงเลเซอร์ไปแล้วก็มีโล่ ให้ใส่หน้ากากทำให้สี่เหลี่ยมนั้นเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ยิงใส่ และท้าสปิเกอร์แมนก็ได้กำลังมาแล้วก็ แสงเลเซอร์พลาสมานี้ โดนภูเขาจนทำให้ ไททันสปิเกอร์แมนนั้นปลิว แล้วก็และเจ้าแอสโตตัวนี้นั้นก็ใช้ พลังความเร็วของตัวเองนั้นพาแอสโตกลับ และไททันสปิเกอร์แมนก็ทำการยิงเลเซอร์ออกจากแกนกลางและทำการยิงใส่สี่เหลี่ยมและไททันทีวีแมนก็ได้ใช้พลังสีแดงตรงหน้าจอเขาสองอัน ก็คือตรงหน้าจอเขาไม่ได้ใช้ตรงไหล่ นี่ใช้และไททันทีวีแมนก็จะฟันแต่ไม่โดนมันหลบไปได้ก่อนแล้วมันก็หนีเนี่ยชอบหนี เนี่ยชอบหนีมาก และไททันสปิเกอร์แมนก็บินตามและไททันคาเมราแมนก็มาและทำการเอาปืนนี้ออกและทำการ ใช้ เครื่องมือนี้ซึ่งมันจะแปลกเพราะว่าสามารถพูดได้ นี่ซึ่งเสียงจะไม่เหมือนกับแอสโต เสียงจะดูเข้มกว่า ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเครื่องมือนั้นเป็นการใช้พูดจบแล้ว